ต่อกับต่อพี่น้องครับต่อ
อุ้ย มันก็เป็นตาออกอยู่พี่ แต่ว่าเป็นกันเนาะ
แม่น
หน่อไม้อยู่เด้ เบิ่งไป ได้หน่อผสม อันหยังก็
แหนงไว้
หน่อแหนงกับผสมกับหน่อน้ำอยู่ เดี๋ยวจะมาหาอยู่ก็เถอะ โอ้ มันมาหาไปแล้วหลาย โอ้ ก่อนนี้ออกก่อนหมู่ ก่อนนี้ออกก่อนหมู่
หาครับ
สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
พามาหาหน่อไม้ค่ะ ออกอีหลีพุ้นน่ะ
นี่
เห็นป่ะ
ได้แล้วครับ
หน่อกระสะได้ค่ะ หน่อไม้สายพันธุ์จิ๋วค่ะ ได้ไปกระต้าหนึ่งแล้วบ้างนั่น
เดี๋ยวเถอะ โอ้ งาม
ฉันก็เห็น
อยู่พี่อีกสอง
นี่นี่นี่
มาครับ มา มา มา
ไปแล้วล่ะ เด้พี่น้อง ออกอีหลีเห็นปะ ต้องแม่นหน่อเด้น่ะ
งาม
ต้องแม่นแหนงเด้ ค่ะ
นี่ครับ
มีสามหน่อเด้ โอ้ ออกอีหลี ต้องแม่นหน่อเด้อพี่น้อง ให้เป็นยาวรุ่นนี้ล่ะ
หนึ่ง สอง
นี่ตัว
สาม น้องเบิ่งก่อนนี่ครับ
อ๋อ นี่ออกหลายเถอะ ทั้งแหนง ทั้งแหนงทั้งหน่อนี่ดิ นี่หน่อเนี่ย ซุ้มแหนง เออ เปิดก็ได้ไปหลายเห็นป่ะเนี่ย เต็มเลย แล้วก็ซุ้มโป่ง <coughs> มีซุ้มโป่งไม้มีสอง อันนี้ จะได้
พุ่น ข้างในอีก หมานครับหมาน
ลุ่มนี่นะ
ก่อทั้งนี้ล่ะ หน่อใหญ่หน่องาม มาละ สอนหน่องาม เอ้ย เบิ่งพี่น้อง
แม่นหน่องาม โคก็เอา โคไปต้ม อันนี้หน่อ แต่ว่าพี่น้องก็เบิ่งกอเพิ่นได้เนี่ยจ้ะ ให้เพิ่นเอาใส่มาใหญ่ก็นี่บุ
นี่ครับ เบิ่งดู ลำต้นมันก็น้อยอยู่ครับ
เพิ่นขาออกแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ตาย เพิ่นก็มีอหย่างก็เพิ่นก็บ่ค่อยตายง่ายไง ที่จริงเพิ่นก็ขาออกละ เด้ ต้องแม่นหน่อใหญ่เด้ เนี่ย ต้องแม่นหน่อสิค่ะ
ทำมีงามเด้
นี่ ฮ้อนจิกบึดกันค่ะ พาไปเลาะต่อเนาะ คุณพี่น้องเห็นบ่เนาะ หน่อนั่นงามอยู่ เห็นในหูดำเพิ่นเอา พี่น้องเห็นบ่ งามงามเนาะ เด้
โอ้ นี่ไง
น้องมันยาวหมดละ เดี๋ยวนอนนี่ละ คันมาว่ามันพอดีเนาะ
งามหน่อนี่
จากหน่อ
หน่อหนึ่ง
หน่อหนึ่ง ตื่มกัน เพราะมันขอสั่นเนาะ
เนาะ
สั่นมันได้หลายอยู่นี่
ใช่
หน่อบ่ออกเว้ย ของงามๆ
เพิ่นเอาพุ่นน่ะ โอ้ หน่องามตัวนี้ หน่องามหน่อใหญ่ครับ ได้ปะ นี่ นี่ โอ้ หน่องาม โอ้ย นี่สีแดงเนาะ
นี่แดงครึ่งๆ ดีปะ พุ่นน่ะ
อันนี้หน่องาม
ยาวไปพุ่นอยู่ดีเนาะ ใหม่ แต่ว่าเฮาสิไปบ่ได้ น้ำท่วม สามหน่องามค่ะ
ใช่ครับ
เบิ่งแต่กรอบ โอ้โห เป็นยาวเหมือนเนาะ
ยาวเบิด
มาซาโพด
สุดแรกบ่นี่
บ่ละ บ่รู้ว่าแหนงเพิ่น ทำไมเพิ่นออกอยู่เรื่อยเด้
นี่ครับ
เนาะ โอ้ หลายอยู่
จะเป็นยาวบ่
เบิ่งให้แน่ยาวบ่เนี่ย
บ่ ท่าน
เอามาก็ได้ตัว
เด้
มันบ่เห็นเนาะ เห็นแต่ส้น
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
มีอันขออยู่น่ะ
มีใจเฮิงบ่ ตรงนี้
หาเบิ่งดีๆ พี่น้อง
นี่ครับ งาม
อีกหน่อหนึ่ง อ้าว กัน เดี๋ยวต้องจะไม่สับก็ได้
งามครับ บุกเบิกเข้ามาครับ หน่อหนึ่งงาม สองมันบ่
สองอยู่นี่ นี่กลาง เดี๋ยวเอาได้บ่บุ นี่จะเครือนางหน่อย
สอง
นี่จะมีน้ำมันปงใหม่ด้วยเนี่ย
นี่ครับ
หอนกัน
ซ้อนนี่เนาะ
ตรงนี้น้ำบกใหม่ๆ น้ำมันยังอ่อนๆ อยู่
มันนี่มันจะเกิดดีปะนี่
จักหน่อยแต่ว่า
จักหน่อย
หกหกกันเพิ่นว่ามาสุมก่อนเนาะ รอเพิ่นมาจูดก่อน เพราะว่านา อันนาแถวนี้เพิ่น อันยามแล้งมาเพิ่นสุมป่า แล้วก็มาหาหน่อไม้ไฟ ไปเลาะต่อพี่น้อง
ไปครับ
ได้หลายอยู่ดอกเนี่ย เบิ่งละ
เอ้
พี่น้อง ออกใหม่ๆ เบิ่งซอยอยู่เด้อ เราต้องเข้าไปเบิ่งแม่หันอยู่น่ะ เห็นบ่
ทางขายอีกบ่ นั่นละ
เด้ มันหัวตะปง มันเหนียวแล้วเป็นระเบิด
ตกแล้ว
โอ้ มันละเป็นหน่อสั้นเนาะ
นี่ใส่เถอะ
อยากนี่นะ โอ้ มันก็บ่ยาก
ใครอยู่เป็นดอกดี โอ้ โอ้ เห็นหน่องามไปติ นี่ป่ะ
เอา บ่แม่น
นี่หน่อนั่นได้ถึงป่ะ มุนเข้าไปนี่ เนาะ ความอยากได้ครับ <laughs> เห็นแล้วบ่มีพลาด ไปเข้าไปเหมือนกันครับ มุนเข้าไป มักหลาย
โอ้โห หลายก็นะ
หลาย
ออกกันเลย ยาวใส่นี่พุ้น
นี่หน่อนี่งาม โอ้ บ่ยาว บ่ยาว
หลาย
เออ พุ่น แม่นเบิดครับ แหนง
โอ้ จังซี่ได้นี่ยาวบ่เนี่ย
บ่ หน่อนั้นได้ ข้างนั้น
เบิ่งเดี๋ยวพุ้นนี่ โอ้ คันแม่นมาบังหันแม่น ได้หมดเลย อันซี่ก็ดอกก็ได้เอานี่เสีย เอาแล้วเนี่ยเนาะ
ยาว แต่ข้างในได้อยู่ ได้ไปทางไหน เบิดครับ นั่น หนึ่ง สอง ระวังข้างหลังนะ หนาม ไม่ต้องหันหน้ามา
โอ้ หลายอยู่ เอาได้หลายอยู่เนี่ย
ได้เบิดเลยนะ
หน่อนั่นก็ยังได้อยู่ดิเนี่ย
หน่อข้างนั้นก็ได้ เกาะเลย เกาะเลย หันละ ดึง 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 ลงเลย ลงแล้ว ระวัง ระวัง อีกหัว อีกหัว ได้ละ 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 ได้อยู่สองหน่อ นั่นน่ะ ใกล้ๆ เลย ก็เอา เออ ตกแล้ว
หน่องามเนาะ
หน่องาม
เอาอีกกัน
พูดข้างหลังอีกหลาย ได้ทั้งนั้นสองหน่อ อีกหน่อหนึ่งข้างๆ นั้น เออ นั่นแหละ อึ๊บ มาแล้ว โอ้ กว่านี้พี่น้องเบิ่งงาม หลาย ได้หน่อเดียวมัน
คอยเบิ่งแหล้ว เพราะว่าบ่เห็นหน่อเด้พี่น้อง
นำเอา
เห็นแต่หยังก่อน ลำเพิ่นก่อน มันยาวหลาย เฮาก็บ่เอา
นี่ หน่องาม
หน่องามจะไปฮ้อนนอกค่ะ
นะครับ
เยอะ โอ้ย หักซ้ำบ่เนี่ย
ยังเถอะ
พูดอะค่ะ
โซ โซ โซ
หลาย
ไปครับ เออ งามอยู่เห็นปะ
งามอยู่ ยังอ่อนอยู่
นั่นไม่อ่อนปะ นี่
เดี๋ยวก่อนนั่นอีก
งาม
หน่องาม
มังกรนี่ มังกรนี่งาม
อีกสี่ห้า
หนึ่ง
โอ้ มังกรนี่ดีดีเด้ น้อย
นี่ โอ้ งาม นี่
หน่อนี่ก็ได้อยู่
ไป งามอยู่ดิ
งาม
ดีดีดิ
ไม่เด้ ครับ หน่อหนึ่งหลังนี้ ไม่ก่อไม่ได้บัง หน่อยงาม
อ่อนดีเด้ ตกแล้ว งามอยู่ดิ ระวัง ระวัง ได้แล้ว
สองหน่อ
ครับ โอ้
เต็มแท้ๆ เต็มแน่ๆ เนี่ย เพราะว่าหัวตะเข้ามาป่านี่หนึ่งที่เนี่ย เนาะ พามาหาหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เดือนพฤศจิกาค่ะ จักหน่อยก็เดือนธันวาก็มีหน่อไม้อีกติ
นี่ครับ
จังว่าพี่น้องเพิ่นว่าสาวเสริมจะเฮ็ดเอาบ่หั่นล่ะ บ้านสาวเสริมแบบดีตลอดอีหลีเด้ จักหน่อยเด้อ นอกเหนือไปก็หันเก็บเห็ดติบัดน่ะเถอะ
เก็บเห็ดครับ
เก็บเห็ดอันอยู่คานำนาปังบัดนี้ แต่ว่าหั่นสิบ่ค่อยหลายดอกปีนี้
อึดแน่ครับ เพิ่นเอาไม้แพง
เพิ่นขายไม้เนาะ ไม้หมดละ บ่มีต้นมันก็บ่เกิดเด้ค่ะ ฮ้อนจึกเบิดกันนะ พุ้นน่ะ มึงดูพุ้นน่ะ
สวนนี่ครับ
มันมาฮ้อนก็บ่มีแนวใส่
นี่หน่อหนึ่ง
น่ะ
เอาแม่ เอาแม่
อุ้ย เพิ่นคิดออกว่าเอาได้ ลองมันกันเด้อ
พี่น้อง หน่อไม้เห็นบ่ครับ
ที่จริงที่ลูกมันก็สิหลายอยู่
น้ำตีนน้ำไปครับ
โอ้น่ะ สวยนะ หัวตะโพก
ไปหยองเอาติ อย่ามันฟงไป
เสียงาม นี่โทโลอยู่
นี่โทโลนี่งาม สองหน่อ นี่งามหน่อสิ
สอนหน่อมันยาวหมดซื่อๆ เด้อเนี่ย ก็สั่นเอามาบ่ไหว มาต้มขาย
ครับ เลาะครับเลาะ โอ้ แต่กับปลา
ที่จริงนะ เอ้ย คันหมุนได้สิเห็นหน่อไม้อยู่เด้อ
แดงอยู่เด้อ แม่นบ่
เอ้ย ก็เข้าไปได้อยู่ต้นตามนี้เด้อ มาเบิ่งแม่
ครับ นี่
เสียบเป็นน้องสิได้เนี่ย เนี่ย เอามันบ่รู้ว่าสิน้องฮอดแล้ว
โอ้ หน่องามแต่เนื้อน่ะ
นี่บ่รู้ว่าหน่อมันฮอดไสเนี่ย เป็นชั้นใดก็บ่รู้เด้ มีอยู่
มีอยู่
ลูกก็หาได้แต่ต่อ ฮะ พงละ
ระวัง ระวัง งาม เต็ม
ล้นกับตาละ ต้มแซ่บๆ แจ่วกะปิบ่ หรือว่าจะต้มแล้วปอก ทุบเปะ
แจ่วกะปิครับ
คอยสาวเสริมอยากขายพุ้นดิ นั่น ไป บ่พอสิได้เลาะดอกนี่เนาะ ไปบ้านหลังเดียวกับหมดแล้วเนี่ย
ได้อยู่ดินี่ ขายอย่างเดียวนะ
มื้อหน้ากัน มื้อหน้าสิพามาเลาะ เพราะว่ารอให้เพิ่นแห้งหน่อยนึงเนาะ
แม่น อันนี้มัน
ให้ดินจังสิค่ะแห้งหน่อยนึง แล้วเพิ่นจะออกหน่อ เพราะว่าหน่อเพิ่นเริ่มนี้ล่ะ อันต้นใดอยู่อันนี้ก็
อยู่โน้น
ต้นใดอยู่โน้นนี่น่ะออกหน่อละ มึงดูป้าเนี่ย
ลองมันน้องอุ้มไปครับ บางเทื่อมันอยู่ต่ำบ่เห็น
มันอยู่ต่ำบ่ก็บ่ถูกตะปง
บ่อยู่นะ มันเนี่ย
น้ำอยู่นี่
พูดดิ เออ เอาได้ปะ
โอ้ พุ่นน่ะ พี่น้องมึงดู
หลาย
หลายอยู่
แต่มัน
หก
หก รออีก
ที่เขาเอาพุ่นเนาะ
รออีกหน่อยก็ครับ
ลูกสีนั่ง
นะเบิ่งปลาเขาเด้อ
เพื่อสิบุกเข้ามาได้
เพื่อสิตี
ว่าหันเป็น บางเดือนหยัง หน้าฝนแรกๆ หั่นน่ะ ที่เขามาเอาหน่อไม้น่ะบำ เพิ่นดูดไปเป็นหมดเนาะ ผ่านไป 4 เดือนนี่
เดี๋ยวก็แปน
3-4 เดือน
พุ่นน้ำเสือก็เต็มครับ
โอ้ สสิบุกออกมาได้ค่ะ นั่งพักจะบึดกัน โอ้ พี่น้อง มึงหน่อไม้สาวเฉิ่ม เกินคาดอีกแล้วค่ะ บ่แม่นยามหน่อไม้เด้อค่ะ แต่ว่าหน่อไม้โป่งก็ถือว่า แต่ว่าเฮากับว่าบ่แม่นยามก็บ่ได้เนาะ
แม่น
เฮาก็กะถืกอยู่ เพราะว่ามาเบิ่งนี่ คันน้ำลดเนี่ยจะได้หน่อไม้ แต่ถ้าน้ำไม่ลดเนี่ยยังไม่ได้ พอดีเพิ่นก็ลดพอดีค่ะ แหนงเพิ่นก็เลยโป่งเนาะ แต่ว่าก็ยังว่ากะซ้าอยู่ กะเร็วกว่านี้ก็สิได้ แต่ก็สิได้ซุ้มยาวก็สิยังบ่ได้ซุ้มนี่คือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ท่อเก่าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ สาวเฉิ่มกับมันหมานหน่อไม้อีกมื้อเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวนะ สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ